ใครที่หาวิธีอยู่นะครับในการที่จะใส่สูตรทางคณิตศาสตร์นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยผมจะไปก๊อปมาจากเน็ตนะครับเพราะว่าขี้เกียจหานะมันหายาก แล้วบางทีเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับเวลาไปหาเนี่ยแล้วไม่ได้ตัวสวยๆหรือว่าตัวที่เหมาะกับงานของเรานะครับ แล้วก็จะเสียเวลาแล้วจะมานั่งตัดแปะกันเองนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาดูนะครับว่าเราสามารถที่จะกดตัวเลขยกกำลังเนี่ยออกมาจากตัว Excel ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการทำตัวง่ายๆไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น x กำลังสองนะครับ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยเรียนตัวยกตัวห้อย เราสามารถพิมพ์ x สอง เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำไอตัวสองเนี่ยเป็นตัวยกนะครับ โดยการกดคลิกขวาแล้วกดไปที่ format cell แล้วก็มาอันตรงกลางนะครับ superscript แล้วก็กดโอเค วิธีนี้ก็โอเคนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ทำวิธีนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบไปก่อน อีกวิธีหนึ่งนะครับ มันจะคล้ายๆกับการใช้ symbol ซึ่งเราสามารถกดเขาออกมาได้นะครับ จากตัว insert นะครับ กดไปที่ insert ก่อน แล้วก็มาเลือกอันสุดท้ายนะครับใน section ของตัว symbol จะมีอยู่ สอง อันให้เลือกนะครับ ก็จะมีตัว symbol นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ equation นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกตรง equation นี่แหละนะครับ เราจะเห็นว่ามันมี สอง ส่วนนะครับ ด้านบนกับด้านล่าง เดี๋ยวเราลองมาดูด้านล่างก่อนนะครับเรากดจะเป็น drop down ลงมานะครับ ก็จะเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์นะครับ เยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนี้นะครับ เราอยากได้แค่ x กำลังสองนะครับ ให้เรามาเลือกตรงส่วนด้านบนนะครับ คลิกเขาออกมาทีนึงนะครับ เขาจะขึ้นเป็นกล่องข้อความ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้คลิกเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ text box ธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าเราคลิกนะครับ มันจะคล้ายๆกับการคลุมดำใช่ไหม แล้วก็มันจะมี tag ribbon ขึ้นมา สอง อันนะครับ เป็น shape format กับ equation นะครับ เดี๋ยวให้เรากดไปที่ equation ก่อน หลังจากนั้นให้เรามาดูตรงนี้นะครับ structure มันจะมีให้เราใส่ได้หลายแบบนะครับ ตัวยกกำลังเนี่ยจะอยู่อันดับที่สองนะครับ script เขาจะขึ้นมา สอง หน้าต่างนะ ด้านบนก็จะเป็นตัว layout ที่เราสามารถกดได้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นคำที่แบบอาจจะ common นะครับ ก็คืออาจจะใช้บ่อยนะครับ แต่ตัว x ยกกำลังสองเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดตัว x ยกกำลังสองขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นอยู่ในกล่องข้อความ text box นะครับ เราก็สามารถปรับแต่งเขาได้เลยนะ เพิ่มไซส์เพิ่มขนาดแล้วก็จัดตำแหน่งได้นะครับอ่าแค่นี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวที่ สอง กันบ้างนะครับ เป็นเลขเศษส่วน ก็ไปใช้วิธีเดิมนะครับ กด insert แล้วก็กด equation ที่อยู่ด้านบนนะครับ เขาจะขึ้นเป็น text box มาเหมือนเดิม แล้วก็มาอันแรกที่เป็นเลขเศษส่วนนะครับ จริงๆตัวพายส่วนสองเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกอยู่ใน common นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเลือกตรงที่เป็นรูปแบบด้านบนนะครับอ่าเลือกแบบ stack ทีนี้เขาจะเป็นสี่เหลี่ยม สอง อันให้เราเลือกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกอันข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็กดเลขสองเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกคลิกอันด้านบนนะครับ ส่วนตัวพายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูตรงส่วน section ที่เป็นของ symbol นะครับ กด drop down ลงมานะครับ แล้วก็เลือกพายตรงนี้ กดอีกทีนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ สาม กันบ้างนะครับ ก็คือการใส่ตัว square root นะครับ เรากดไปที่ insert นะ แล้วก็กดไปที่ equation เหมือนเดิมนะครับ นะ เลื่อนตำแหน่งมาประมาณนี้ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าเวลาไปกดตัวที่ Excel มัน provide มาแล้วมันรู้สึกไม่เท่นะครับ มีความรู้สึกอยากเป็นศิลปินนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ โดยการ กดไปที่ equation นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงส่วนของ tool นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง ink equation นะ เขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยเราสามารถเขียนเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวอย่างที่สามนะ ก็คือการใส่ square root ไปก่อนนะครับ เขาก็จะขึ้นด้านบน แสดงว่าลายมือผมก็ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ตัว A ยกกำลังสองบวก <laughs> B ยกกำลังสอง อันนี้ลายมือผมอาจจะสวยไปนะครับ เขาก็เลยแบบจับได้นะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าลายมืออาจจะขี้เหร่กว่านี้นะครับ ถ้าเขียนผิดเนี่ยเราก็จะมาลบได้นะ มากดเครื่องมือที่เป็นยางลบตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาลบเขียนใหม่นะครับ สมมุติว่าผมเขียนหมายเลขสามแล้วกัน อันนี้ก็ยังลายมือสวยอยู่นะ เพราะว่า Excel เขาจับได้ว่าผมเขียนหมายเลขสามนะ แต่สมมุติว่าเราไม่อยากได้หมายเลขสามเนี่ย เราก็มาใช้เครื่องมืออันที่สามก็ได้นะ แล้วก็วงเข้าไป นี่ แล้วเขาก็จะถามว่าตกลงแล้วคุณอยากได้เลขไหนกันแน่นะครับ อ่า ซึ่งมันมีสองอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมกดเลขสองนะครับ อ่า ตัวนี้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นหมายเลขสองให้เรานะครับ โอเค ถ้าได้สิ่งที่เราพอใจแล้วนะครับ ก็กด insert เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแต่งนิดหน่อยนะ โอเค วิธีสุดท้ายเนี่ยก็จะเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ โดยการไปกดที่ตัว insert ก่อน แล้วก็ไปเอาตัว equation ออกมาก่อนนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มยาวแล้วครับ เดี๋ยวไปวาดเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันจะเละเทะนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปใช้ขั้นตอนเดิมดีกว่านะค่อยๆกดเข้ามาทีละอันนะครับ แต่ว่าตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะแบบต้องใส่หลายขั้นตอนหน่อยนะครับ ถ้าทุกคนเรียนคณิตศาสตร์มาเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะพอเดาได้นะครับ ว่าเราควรจะเอาอะไรออกมาก่อนนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาเศษส่วนออกมาก่อนนะครับ เราก็ไปกดตัวแรกนะครับ แล้วก็ไปกดตัว stack ออกมานะครับ มาเปลี่ยนข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าข้างล่างมีน้อย เป็น สอง เอ นะครับ แล้วก็ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นลบ b ต่อมาเครื่องหมายบวกลบเนี่ยให้เราไปเลือกตรง section ที่เป็น symbol นะครับ แล้วก็ไปเลือกดูนะ เครื่องหมายบวกลบเนี่ยจะอยู่อันแรกนะครับ กดเข้ามาทีนึงนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นการใส่ square root เนาะ ไปเลือกตรงอันที่สามนะครับ ในการใส่ square root เลือกอันแรกมา ถ้าเรากด b ไปเฉยๆเนี่ย มันจะใส่ตัวเลขยกกำลังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนนะครับ ซึ่งไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวเลขยกกำลังนะครับ ก็ไปกดอันที่สองนะครับ เอาเลขยกกำลังออกมา แล้วก็ตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวเราใส่เป็น b นะครับ ตัวด้านบนเนี่ยเดี๋ยวเราใส่เป็นหมายเลขสองนะครับ ต่อมานะครับ หากเราพิมพ์ตัว ลบไปเลย มันจะติดกับตัวเลขสองอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เราลบไปก่อน แล้วก็กดลูกศรมาทางขวาทีนึงนะครับ แล้วก็กดลบ สี่ เอ ซี อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งมันนิดนึง อ่า โอเค ถ้าเรารู้ขั้นตอนเราก็สามารถที่จะแบบเอามาประติดประต่อกันได้เนาะ ก็จะได้เป็นสูตรรูปร่างหน้าตาที่เราอยากได้นะครับ ลองเอาไปกดเล่นกันดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ถ้าอยากได้คลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ